มงคลที่ สามสิบสอง การประพฤติพรหมจรรย์ เร่งประพฤติพรหมจรรย์อันประเสริฐ เพื่อให้เกิดสุขล้วนโดยถ้วนถี่ ตั้งแต่ทานถึงสิกขาบรรดามี สมบูรณ์ดีพรหมจรรย์ย่อมมั่นคง คำว่าพรหมจรรย์นั้นหมายถึงการบวชซึ่งละเว้นจากเมถุน การครองชีวิตที่ปราศจากเมถุน การประพฤติธรรมอันประเสริฐ ท่านว่าลักษณะของการประพฤติพรหมจรรย์นั้นไม่ใช่ว่าต้องบวชเป็นพระอย่างเดียว มีอยู่ดังนี้คือ หนึ่ง ให้ทาน สอง ช่วยเหลือผู้อื่นในกิจการงานที่ชอบที่ถูกที่ควร สาม รักษาศีลห้า สี่ มีเมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา ห้า งดเว้นจากการเสพกาม หก ยินดีในคู่ของตน เจ็ด เพียรพยายามที่จะละความชั่ว ไม่ท้อถอยในความบักบั่น แปด รักษาซึ่งศีลแปด เก้า ใช้ปัญญาเห็นแจ้งในทุกข์สมุทัย นิโรธ มรรค และสิบ ศึกษาปฏิบัติในศีล สมาธิ และปัญญาให้รู้แจ้งเห็นจริง
ติดตามช่อง YouTube ของเรา กด Subscribe กดไลค์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ